จริงๆ DAOS มันไม่ได้เป็นธุรกิจหรอกหัวใจของ DAOS จริงๆเนี่ยเพราะพี่อยากให้บริษัทเล็กๆมีบัญชีที่ดี นะคะแล้วก็อยากจะสร้างคนจริงๆหัวใจของมันเลยเนี่ยที่อยากจะบอกก็คือว่า DAOS อาจจะแตกต่างจากคนอื่นเพราะหนึ่งเราสร้างนักบัญชีเราเป็นโรงเรียน เราเป็นโรงเรียนที่สร้างคนทำบัญชีและอีกส่วนหนึ่งก็คือเราทำเพื่อความมันเราอยากเป็นที่ปรึกษา นะคะ จริงๆอย่างที่บอกก็คือว่า พอเราเป็นโรงเรียนเพราะเราอยากสร้างคน nature ของคนที่เข้ามาร่วมกับเราคุณจะรู้สึกเหมือนคุณเข้าโรงเรียนเพราะว่าเราเอาเด็กนักบัญชีทั่วๆไปเนี่ยมาสอนเรื่องบัญชีสอนเรื่องภาษา สอนเรื่องการแก้ปัญหาในองค์กรเนื่องจากเราเป็นนักบัญชีอยู่ในองค์กรเราก็สอนเรื่องการวิเคราะห์การทำ report การใช้คอมพิวเตอร์ การฟังการทำงานกับผู้อื่น ช่วงหลังเราสอนให้พูดจาภาษาคนรู้เรื่องเนาะ <laughs> เราก็สอนให้เข้าใจ เอาจริงๆเราพูดภาษาไทยได้เราพูดภาษาอังกฤษได้บางคนพูดภาษาจีนได้แต่ถามว่าเราอะ พูดจากันรู้เรื่องไหมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะที่คุณจะเข้าไปทำงานกับลูกค้าแล้วคุณพูดจากับเขารู้เรื่องนะคะ ก็ ปึ๊บมันก็ไม่มีอะไรมากจริงๆเนี่ย service ของเราเนี่ย ที่เราถนัดที่สุดคือการให้นักบัญชีพร้อมใช้เพราะเราสอนมาแล้วนี่มีงานปุ๊บเราส่งนักบัญชีไปนะคะนักบัญชีพวกนี้ไปทำงานแทนคนลาคลอดลาออกกระทันหันหรือช่วงที่งานยุ่ง ต้องการการระดมพลเราพร้อมเข้าไปช่วยนักบัญชีเราเข้าไปปุ๊บไม่ว่าอยู่จะใช้ซอฟต์แวร์ใช้โปรแกรมอะไรเราทำได้หมดกองงานไว้แค่ไหนเราก็รื้อได้ เนาะ งานพัฒนางาน นะคะจริงๆเนี่ย พวกอื่นมันก็เป็นงานสำนักงานบัญชีทั่วไปแต่หัวใจของเราจริงๆเนี่ยเรามีเรื่องของการ outsource กับอีกอันนึงคืองานที่ปรึกษา งานที่ปรึกษาต่างกับงานสำนักงานบัญชี เพราะเราให้ความรู้ความเข้าใจแล้วเราวางระบบภาษีรวมทั้งส่วนตัว กิจการบางครั้งหนึ่งกิจการน้อยไป ที่จะรองรับเรื่องระบบภาษีที่ดีพอในประเทศไทยเราอาจจะให้คุณแตกกิจการเพิ่มขึ้น ที่ผ่านมาก็คือ มีคนบอกว่าคุยกับเราแล้วเก็ตเราเข้าใจไม่เหมือนกับคุยกับสำนักงานบัญชีที่อื่นเนาะล่าสุดก็จะมีลูกค้าหลายรายที่เข้ามาหาเราเพราะว่าคุยกับเราแล้วเขารู้ว่าเขาวางบัญชีไว้กับ เราได้ นะคะ พวกสำนักงานบัญชีเล็กๆเราก็ทำแหละ งานทั่วๆไปข้อแตกต่างของเราอย่างที่บอกว่าพนักงานทุกคนผ่านการฝึกอบรมมาแล้ว นะคะแล้วก็ทุกคนที่ออกไปทำงานบริษัทลูกค้ามีทีมงาน support อยู่ข้างหลัง การอบรมอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้อบรมเฉพาะงานบัญชี นะคะก็คือหนึ่งคนที่คุณเห็นเข้าไปทำงานจาก DAOS จริงๆแล้วพวกนี้เขามีทีม support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัญชีเรื่องภาษีเรื่องภาษาเรื่องการใช้อุปกรณ์สำนักงาน และอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณจ้างคนหนึ่งคนแต่คุณจ้างทั้งทีมเรา นะคะคำพูดในการใช้เปิดการขายก็คือแบบ ที่บริษัทบัญชี turnover บ่อยไหมลองเปลี่ยนมาใช้ outsource ดูบ้างไหม ลดการ turnover เนาะ หรือถ้าคุณมีธุรกิจของคุณเนี่ย คุณมีที่ปรึกษาด้านภาษีบ้างไหม คือตอนนี้คุณส่งสำนักงานบัญชีก็จริงเขาให้คำปรึกษาคุณไหมเขาวางระบบให้ไหมหรือเขาแค่เอาเอกสารคุณไปแล้วบอกว่าอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้ นะคะ ก็ตอนนี้เราต้องการบริษัทที่มียอดขายตั้งแต่10ถึง100ล้านต่อปีนะคะเพื่อที่ต้องการที่ปรึกษาด้านภาษี แล้วก็บริษัทที่รู้สึกว่าตัวเองเสียภาษีสูงเกินไป ชีวิตมันมีอะไรที่ดีกว่านี้บ้างไหม จริงๆมันไม่ใช่การหลบแต่คุณอาจจะไม่สามารถใช้ ข้อทางกฎหมายมาทำให้คุณเสียภาษีได้น้อยลงนะคะ เราต้องการสำนักงานบัญชีด้วยนะคะเพราะว่าเราส่งงานให้กับสำนักงานบัญชีไปมาอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ